ดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.แม่เมาะ สร้างแม่เมาะให้เป็นเมืองน่าอยู่ ร่วมกับชุมชน อำเภอแม่เมาะและพันธมิตร พัฒนาและส่งเสริมชุมชนในพื้นที่ให้เข้มแข็ง จึงมีแนวทางขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชน สู่วิสาหกิจเพื่อสังคม Social Enterprise Model โดยนำร่องต้นแบบที่หมู่บ้านอพยพตำบลบ้านดง
พื้นที่นะครับก็จะบูรณาการกันมาก แล้วก็ทำความสำเร็จหลาย ๆ ด้านนะครับของชุมชนให้ให้ประสบความสำเร็จการไฟฟ้าเองก็ช่วยในการส่งเสริมการลงทุน สามารถที่จะให้ความมั่นคงให้ชาวบ้านได้มั่นใจอย่างเงี้ยครับ
ปัจจุบันมีวิสาหกิจชุมชน ได้แก่ นิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะที่ประกอบด้วยเกษตรอินทรีย์ และเกษตรแนวตั้ง ซึ่งเป็นเกษตรทางเลือกใหม่ให้กับเกษตรกรได้เลือกแนวทางให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่
ทางกฟผ.ค่ะได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการก่อตั้งจึงทำให้เกิดโครงการนิคมชุมชนเกษตรแม่เมาะขึ้นมาค่ะทำให้คนในชุมชนนะคะมีรายได้แล้วก็มีอาชีพค่ะ
นอกจากนี้ กฟผ.ยังส่งเสริมและพัฒนาการปลูกหญ้าอาหารสัตว์ โดยนำร่องในพื้นที่กฟผ.สองร้อยห้าสิบ ไร่ ในพื้นที่เอกสิทธิ์หมู่บ้านอพยพ ตำบลบ้านดง โดยมีการปันผลคืนสู่วิสาหกิจ ถือเป็นการนำร่องแนวทางขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชน สู่วิสาหกิจเพื่อสังคม เสริมสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ เพื่อความเข้มแข็งของชุมชนต่อไปในอนาคต